สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปรายาเสียงล้ำ วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาพูดเกี่ยวกับลักษณะอาการโควิด -19 สายพันธุ์ต่างๆในไทยนะคะ ค่ะ อย่างที่รู้กันดีนะคะ ในช่วงปี 2 ปีที่ผ่านมานี้นะคะ ได้มี เชื้อ โควิด -19 นะคะ สายพันธุ์ต่างๆนะคะ ได้แพร่เข้ามาในประเทศไทยนะคะ ค่ะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าสายพันธุ์อันไหนบ้างนะคะ ที่เข้ามาในประเทศไทยบ้างนะคะ ค่ะ สายพันธุ์แรกนะคะก็คือสายพันธุ์ S สายพันธุ์ S นี่นะคะก็คือเป็นสายพันธุ์ ที่เรียกว่าสายพันธุ์อู่ฮั่นนะคะ เป็นสายพันธุ์ระลอกแรกนะคะที่ระบาดในไทยนะคะ เดือนมีนาคมปี 2563 นะคะ ค่ะสำหรับลักษณะอาการในสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือจะมีอาการไอต่อเนื่อง หอบเหนื่อย ลิ้นไม่รับรส หายใจลำบาก จมูกไม่ได้กลิ่น แล้วก็จะมีไข้ตั้งแต่ 37.5 องศาขึ้นไปค่ะ ค่ะ สายพันธุ์ที่2นะคะ ก็คือสายพันธุ์เดลต้านะคะ หรือว่าสายพันธุ์อินเดียค่ะ สายพันธุ์อินเดียนี้นะคะ พบในไทยครั้งแรกนะคะ ในโรงงานแคมป์ก่อสร้างนะคะ ในเดือนพฤษภาคมปี 2564 ค่ะ ซึ่งลักษณะอาการนะคะ ก็จะเป็นอาการคล้ายๆกับไข้หวัดธรรมดานะคะ ไม่ค่อยมีการสูญเสียการรับรส หรือว่ามีน้ำมูกนะคะ เจ็บคอแล้วก็ปวดศีรษะค่ะ สายพันธุ์ต่อไปนะคะ ก็คือสายพันธุ์แอลฟานะคะ หรือว่าสายพันธุ์อังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งสายพันธุ์นี้นะคะ จะมีการแพร่เชื้อนะคะ ได้ง่ายกว่าสายพันธุ์ดั้งเดิมถึง 1.7 เท่านะคะ หรือประมาณ 40% ถึง 70% นะคะ ซึ่งพบครั้งแรกในไทยเดือนมกราคมปี 2564 ค่ะ ลักษณะอาการนะคะก็จะมีไข้ปวดเมื่อย ไอ เจ็บคอ หนาวสั่น อาเจียน หรือท้องเสียนะคะ ปวดศีรษะ มีน้ำมูก การรับรสหรือได้กลิ่นผิดปกติค่ะ ค่ะ สายพันธุ์นี้นะคะก็คือเป็นสายพันธุ์บีต้านะคะ หรือว่าสายพันธุ์แอฟริกาใต้นะคะ ซึ่งพบในไทยครั้งแรกนะคะ ในเดือนมิถุนายน ปี 2564 ค่ะ ลักษณะอาการนะคะก็จะมีเจ็บคอ ปวดเมื่อย ปวดศีรษะ ท้องเสีย ตาแดง มีผื่นขึ้นที่บริเวณผิวหนัง นิ้วมือนิ้วเท้าเปลี่ยนสี การรับรสหรือได้กลิ่นผิดปกติไปนะคะ ค่ะ นี่นะคะจะเป็นการเปรียบเทียบอาการแต่ละสายพันธุ์นะคะ จะเห็นได้ว่าแต่ละสายพันธุ์นะคะ จะมีการ เน้นข้อความไว้ในแต่ละสายพันธุ์นะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่แตกต่างกันของ4สายพันธุ์นี้นะคะ อย่างเช่นเดลต้านะคะก็จะมีอาการคล้ายหวัดไม่ค่อยสูญเสียการรับรส อันนี้จะเป็นจุดเด่นสำคัญที่สามารถสังเกตได้นะคะ สายพันธุ์อัลฟานะคะ ก็คือจุดเด่นก็คือจะเป็นอาการหนาวสั่น อาเจียน ท้องเสีย หรือปวดเมื่อยนะคะ สายพันธุ์บีต้านะคะ จุดเด่นก็คือมีผื่นขึ้น ตาแดง นิ้วมือนิ้วเท้าเปลี่ยนสี แล้วก็ท้องเสียค่ะ แล้วก็สายพันธุ์ S นะคะ ก็คือลิ้นจะไม่รับรส แล้วก็จมูกจะไม่ได้กลิ่นค่ะ ข้อเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ สายพันธุ์เดลต้านะคะ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่น่ากังวลที่สุดในประเทศไทยในตอนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นสายพันธุ์ที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ในขั้นวิกฤต แล้วก็สามารถเสียชีวิตได้นะคะ แล้วก็สายพันธุ์นี้นะคะ มันสามารถหลบเลี่ยงภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ด้วยค่ะ ค่ะสำหรับดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ